กราบสบายดี สบายดียามแลงๆ พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องของแม่น้องเชออีกแล้วเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนตอนแลงๆ พาน้องเชอมาแต่เฮือนป้าเนาะ กะเอื้อยครีมมานำมื้อนี้ ให้เอื้อยครีมเอาน้องถ่าอยู่ เพิ่นดิ้นอยู่หน้าบ้านพุ้นเนาะ สลัดกะอาบน้ำกับนึ่งข้าวหากะสิแล้ว แล้วกะนึ่งข้าวแล้ว แล้วกะมาปั้นบายไข่ให้น้องเชอ <laughs> ผู้เพิ่นดิ้นกับเอื้อยครีม ไปเบิ่ง เอื้อยครีมมานอนนำเนาะ สองมื้อแหละ สองคืนแหละ เอื้อยครีมมานอนนำ ใช่ใช่ มา มา มาดู เพิ่นมาอยู่ล้อดิ้นกับเอื้อยครีมอยู่หนทางพี้ โอ้ย โอ้ย คือคืนแท้น่ะ มาพี้ มาพี้
ไปบ่ได้
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นบ่ได้ก็อย่าดอก ลงมาทางนี้เด้อ มันค่อยเด้อ จ้า ขึ้นมาเถอะ ขึ้นมา
เมื่อยเลย
เมื่อยเด้อ เอื้อยครีมมา เมื่อยอยู่เลย สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ สบายดี โดย โอ้ย จักความแท้ดิ เฮ้ย ลงรถเฮ้ย ลงรถเฮ้ย สบายดีเอื้อยครีม
สบายดี
โดย โอ้ย มืดแท้เนาะ สบายดีนุ้ย นางนุ้ยเพิ่นมาดิ้นกับเอื้อยนิว เอื้อยนิว เอื้อยนิว จักหน่อยมื้ออาบน้ำเด้อลูก สินอนนำน้องบ่ซะ แน่ สบายดีเด้อลูก
สบายดี
โดย สบายดีอีกน่ะ บัดเพิ่นอยากสบายดีได้นี่ อันให้เอื้อยครีมเอาน้องถ่าเนาะ พอดีว่าแม่น้องเชอนึ่งข้าวกับ อันอาบน้ำ หากะสิได้อาบน้ำโดนมื้อนี้แหละ <laughs> อาบน้ำสระหัวโดนมื้อนี้แหละ แต่เก่ากะแล่นอาบ เอา ปิ่นหลังแล้ว <laughs> ปิ่นหลังลงแล้ว มาแม่ป้อนข้าว เอาไป บายไข่ เอา ป้อนไปนำ ดิ้นไปนำ เอา จะได้กินหลายๆ <laughs> อ่ะ มัมก่อน มัมใส่ปากก่อน มัมใส่ปากก่อน มัม เอิม เฮ้ย ว่ะ เอื้อยครีมมีหยังกินมื้อนี้ น้องบายไข่ เอื้อยครีมมีหยังกิน อันซื้อมาม่าบ่ อยากกินบ่มาม่า <laughs> บ่มีแนวกินวะ หาซื้อมาม่ามากิน มืดแท้นี่เนาะ
เอามือก็ได้
ตอนนี้ก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะ แต่ว่ายังแดดออกอยู่ ให้น้องเชอเพิ่นมาดิ้นนำเอื้อยๆ เพิ่นหน้าเฮือนมื้อนี้ สบายดี นาน บัดเพิ่นอยากสบายดีอะ <laughs> อ่ะ ลง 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 เอา มาเลย เฮ้ย มาพี้ มาพี้ มาขี่รถนำทางเห็นไหม เบิ่งอยู่ เขามีรถไถมาเลยนะ รถไถประตูมาน่ะ แม่นบ่ เอาไป ขึ้นมา เอาครีมอยู่แน่ แน่ เพิ่นอยากอยู่เองเพิ่นน่ะ มันเมื่อยแหละ เอาครีมเมื่อยอยู่เลย อยู่เองเนาะบัดนี้ อยู่เอง <laughs> อยู่เอง อยู่เอง นั่นแหละ เพิ่นสิขึ้นรถเลย เพิ่นสิอยู่เองแล้วเนี่ย เก่งแท้ได้เพิ่นน่ะ เอา
ไป
ไป ไป ไป พุ่นน่ะ ไปซื้อมาม่าให้เอาครีมว่าไป พุ่นน่ะ เฮือนเอื้อยแม่ย่าพุ่นน่ะ
ไปหาเอื้อยแม่ย่าปะ ไปดิเอื้อยแม่ย่าปะ
ขึ้น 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 เนี่ย ให้ครีมอันสุกหั่น
เปิดเพลง เปิดเพลง
เปิดเพลง
ไปไป
โอ้ ข้าวติดปาก <laughs> ข้าวติดคางอยู่ อ๋อดินอยู่หน้าเฮือนมื้อนี้เนาะพาน้องเชอดินอยู่หน้าเฮือน โอเคมานอนสองมื้อแล้ว นอนสองคนก็ได้อยู่เนาะหากแต่ว่า เพิ่นอยากมานอนนำพอว่าอันว่าน้องชื่อให้กลางคืนก็ยังว่าพอมีหมู่เพิ่นว่าเนาะ ก็เลย มานอนข้างน้ำน้องเพิ่นสองคืนนี่ กับเพิ่นบ่ได้อันโรงเรียนพร้อมเนาะเพิ่นพัก เพิ่นก็เลย บ่ต้องตื่นเช้าปานใดก็ได้เพิ่นว่าก็เลยมานอนน้ำน้อง ใส่ไปซื้อมาม่าบ่นะผู้ไปห้านค้าเลย มันก็ขี้มูกย่อยแล้วไปห้านค้า น้องเชอเองมักขนมน่ะ ถูกมาฮอดร้านค้าเลยเนาะ มันก็สิมีน้อง น้อยคือกันเนาะร้านค้าเพิ่นก็มีหมู่เป็นเอื้อยแม่ย่าหั่นนะเอ้ยเอื้อยแม่ย่า มาเล่นน้ำน้องเด้อ ต้องมีเอารถมาชนกันแน่ปะนี่ น้องเชอแต่เก่ามาอันญาติของเอื้อยแม่ย่าขี่ได้ มื้อนี้เราเอารถเรามาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันขี่รถพอแขกพอมานะ แม่นี่โดนอ่ะ <laughs> ไปขี่ แม่นแม่นแม่นเน่นเน่นผู้ไปได้ปะนะ <laughs> เอ้ยนี่จะสิกินว่าต้มมีดุ กินกันไปเลือกเอาไปป้าบ่ได้มีแนวกินนะมื้อนี้ไปซื้อเอามีเด้อในห้านค้าเพิ่นผู้เด้อ ไปเลือกเอารถดุ เปิดเพลง อ้าเพิ่นน่ะได้หมู่แล้วบัดนี้เฮ้ย ใช่เบิ่ง เออ เอาขี้ขี้ ขี้ขี้ ฮ่า เกี่ยวข้าวแล้วว่านะสินะเออเอากเอาบ่เพชรบ่ตัวน่ะ มาได้มานะ มัมมัม เห็นป่ะ มีเพลงของน้องมีเพลงบ่แม่ยะของเจ้ามีเพลงบ่ ไปดีดู จ้าด้วยค่ะขี้มูกย่อยนะมีแต่คนขี้มูกย่อย เออสองห่อเออให้น้องอัน เชอห่อหนึ่งอยากกินน้ำบ่ ให้คิมได้ลาไปเลือกเองนะ กินมาม่ามื้อนี้เนาะ บ่มีแนวกิน เอาขึ้นไปเดี๋ยวตกนะฮะกระทับกระเทียอยู่ นี่น้องเชอถอยหลังมา <laughs> เอ้ย เออระวังจอกแก้วเพิ่นหล่นเด้อลูก เอ้ยมาแล้วน้อย
เสียบตู้บ่ได้ใส่ ท่านเสียบเลยอยากกินแต่น้ำเย็นได้
ป้าไปเส้นเนี่ยมันต้องกินเย็นมันเนาะมันบ่สำบาย
บ่จะได้ก็เลยบ่ได้เสียบ
เฮ้ย เฮ้ย ใช่นะเอานะให้น้องมีหนึ่งห่อหนึ่งนิ้ว ให้น้องจับในห่อหนึ่ง
แนมอยู่
เออยิ้มกับรถน้องจนสิฮัก <laughs> อยากนั่ง นี่นั่งตั้งก็มี คักบ่แม่ย่า รถน้องน่ะมีเพลงนะ เอื้อยแม่ย่ามากันเปลี่ยนกันเด้อ อันน้องก็ขี่ของเอื้อย เอื้อยขี่ของน้องเนาะ คันได้มาเลย โห อันนี้ก็ได้ โอ้ย มีแต่รถนี่เนาะ จอดเรียงรายอยู่ <laughs> ห่านคายข้าวแล้วเอื้อยแม่ย่านะ บ่กินข้าว น้องก็ว่าตอนอันช่วงที่ข้าบ่สำบายมานี่นะ บ่ค่อยกินข้าวปานใด ป้อนสองสามคำกินอีกอะ บายไข่กินนี่ ใส่ไปใส่นะ ไปใส่นะ ไปเด้อ ตุ้ยๆ ไปเด้อ เพิ่นนำเอื้อยนิว เอื้อยนิวมาพี้ เอิ้นน้องนะลูก มาพี้ มาพี้ เอื้อยนิวมาทางนี้ลูก ชนกับเอื้อยคีบเอื้อยนิวแล้ว จับ ปั๊บ ว้าย ฮึบ ว้าย เอ้า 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 ว้าย อุ้ย เต้ย เสือเตยอยู่ในคอนะ คอเสือยานแท้ จับ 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 ตุ๊บ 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 อุ้ย อุ้ย เอา มาตัวนี้ มาตัวนี้ลูกนะ มาตัวนี้ ตัวนี้มันคือกับลูกได้ตัวนี้ ขึ้นของลูกเลยค่ะ มานะ เบิ่ง เบิ่งตีหมาก่อนเบิ่ง มันแล่นมานำน้องเชอได้นี่ รถจอดเรียงรายกันอยู่อันนี้ อ้าย ผู้ขึ้นเดี๋ยว ไอ้คิมอยู่นะคิม ยังไงอยู่นะ มีม้าอีกบัดนี้ เอ้ย จะใช่เลย ขี่ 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 เออ เอ้ย นิว น้องเราสิอยู่ไป ไป ไป ขี่ไปบัดนี้ โอ้โห อ้า โอ้ ขี่ตัวนั้นมาอีกเลย ขึ้นมา ขึ้นมา อ้าว เพิ่นสิอยากขึ้นตัวนี้เด้ เพิ่นบ่ขึ้นมา <laughs> เจ้ามันยังงงๆ อยู่นี่ ขี่ม้า ลองขี่หน่อยนะ ขี่ม้ากับๆ แหละ เนี่ยเพิ่นบ่อยากขี่ได้ม้า <laughs> เพิ่นจะขี่รถ มันก็พอเพิ่น โอ้ ดูๆๆ ยกรถ ไปได้ไหม เอาไอ้คิมอยู่อ่ะ บอกคิมไหม ไอ้คิมอยู่เฮาแน่ซะ เพิ่นจะขี่ซังบัดนี้ เอา จะขี่ม้าบ่ ขี่ม้าบ่ เดี๋ยวเบิ่งม้าเนาะ ขี่ม้า ขี่ม้าพุ้นน่ะ แต่สูดรถตูดๆ มา
เอามา หมากกะต่อ มาเล่น เตะกับแม่มา มาเตะกับแม่มา
ไป นั่นน่ะ ไม่ เอ้ย ไม่อยากเอาหมากกะต่อมาให้เตะอีกบัดนี้ โอ้ <laughs> เราก็บ่ได้ถืกน้องดอกเนาะ แม่ย่า แพงดู แพงน้องดูลูก แพง แพง เออ แพง หันดูผมมาอีก ไผสิเฮ็ดน้องเนาะแม่ย่าเนาะ เออ <laughs> น้องยังงงอยู่เลย
หอมแก้มน้องดู แพงน้อง
แพงน้องอยู่ห่ะ <laughs> บ่แฮงเลย ไปซะไป เอ้ยนิวมาต้มมาม่ากินไป เพิ่นหิวข้าวได้ฮะ เอ้ยคิมก็หิวเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตู้มาเฮ้ย ไปน้องเชอ เอาแม่รถลูกนะ เมือต้มให้ไอ้คิมมาต้มมาม่าไป ปิ๊กปิ๊กปิ๊กเด้ เมือแล้ว เออ เอาเมือตัวนั้น เอาไว้ก่อน ไปไป ห่านมาเด้อ มาเด้อ มาน้องเด้อ น้องก็ขี่รถเมือก่อนนะ มาฮอดเฮือนแล้วก็ยังบ่อยากลงไป <laughs> ระวังล้มซะเด้อ ตีท้ายออกนะ เข็นมาบัดนี้ เข็นมาบัดนี้ เย้ เย้ เออ ค่อยๆ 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 ย่านคนน้อยตกจ้ะ ใช้เปิดเพลงด้วยค่ะ เปิดเพลงด้วยค่ะ เปิดเพลง เปิดเพลงก็เป็น เปิดเพลง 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 เอ้ย เสียงดิ เอ้ย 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 เอาเข็นมา เข็นมา งัวมาเร็ว งัวมาเร็ว ไอ้คิมสิได้กินบ่ต้มหมี่บัดนี้ จังให้อยู่อยู่ เอาลงตม ลงตม <laughs> พาลงคลองโลดเนี่ย ลงคลองโลดเฮ้ย ฮึบ ฮึบ นี่งัวมาแล้ว เอาหมูมาแล้วเชื่อ เอาหมูมาแล้ว เอาหมู เอาหมูมาแล้ว เอาเปิดเพลง เปิดเพลง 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 ใส่ ใส่
อยากลง
สิลงเลย เอาลงนะบัดนี้เนาะ ไปย่าง ย่าง เมือ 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 เอารถคันนี้บ่พุ่นน่ะ มันดินขี้ดินทรายนะเว้ย แม่ย่าพุ่นน่ะ กองขี้ดินทรายน่ะ เอ้ย เปิดเบิ่งดู มีหมี่บ่ ฮึบ
มีหยังอยู่ในน่ะ
เบิ่งอย่ามีไอ้ครีมอยู่หันมาเบิ่ง เปิดเบิ่งดู ใส่ ใส่ เอา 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 ใส่ มีหมี่เด้ออันนี้ เอ้ย แม่ย่าก็ตามมาเนาะ เพิ่นก็เอาหมี่มาต้มกินกับน้องบาดนี้เฮ้ย เออ เห็นน้องมาแล้วก็เอาหมี่มาต้มกินกับน้องเชอลูกบ่ เอาไปใส่ เอารถเอาล่างเขาไว้ เก็บไว้ในผู้ไป ย่านฝนตกห้ำไป ของเอ้ยนิวตัวนั้นลูก ของลูกตัวนี้ เป็นญาติของเอ้ยนิว เอา เพิ่นจะเอาหลายอันแท้ โดย เอาหลายอันแท้ เออ หลายซองแท้ ของเอ้ยย่าซองหนึ่งบ่
นี่เชอะ
ไปซะไป เข้าไปต้มหมี่ไปซะไป ผู้นี่สิขนหมี่ขนหยังใส่รถอีกได้ <laughs> เอ้ยครีมบอกว่าสิได้ต้มบ่มื้อนี้ บ่ได้ต้มเนี่ย มันมืดๆ มาแล้วมื้อนี้ ว่ามืดน่ะคือแดดออกอยู่ได้ๆ นี่เนาะ สิ 6 โมงแลงแล้ว เอ้ย เอาไปจะไป ไป ไปต่อ มืดเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ย จะได้เพิ่นสิอันเงี่ยงข้างลงเลยนะ ไปไปไปลูกไป พาน้องเชอไปหาอาบน้ำอาบในเดี๋ยววันนี้เนาะ เอาไว้ลูก ผู้เอื้อยแม่ย่าดินกองขี้ดินอยู่เทิง <laughs> ของเครื่องไงนะ ดินขายเครื่องว่า อย่าลง อย่าลง มื้อนี้ขี่รถอยู่ก็อยากลง อยากลง มันจะขึ้นอยู่เนาะ จักแนวไหน รอบสุดท้าย <laughs> มันยังคือไห้บาดนี้ รอบสุดท้ายแล้วบ่ บ่รอบสุดท้ายแล้วไห้เลย รอบสุดท้ายแล้วลูก โอ้ย ยังไห้แม่ ไม่เตียงไห้แม่เลยน่ะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะสิพาน้องเชอเข้าไปกินข้าวเนาะ ให้เอื้อยครีมต้มหมี่ต้มมาม่าอยู่ สิพาเพิ่นอาบน้ำอาบในเลยเดี๋ยวแม่เนาะ ค่ำเด้ บ๊ายบายอยู่ น้องเชอบ๊ายบายอยู่ เอาเพิ่นอยากลงดินขี้ดินทรายนำเอื้อยแม่ย่าเบิ่งดู น่ะแม่ย่าเอ้ย อยากดินขี้ดินทรายนำเอื้อยแม่ย่าหั่นน่ะ ไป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  เอื้อยครีมถ่าอยู่ใน ไปไป บ๊ายบายเด้ บ๊ายบายเด้ นั่น เฮ้อ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นอยากดิ้นต่อเลย เอ้า ไปสะไปลงไป มื้อนี้สิมาตีแม่อีก บ่ตีแม่ได้อดุ บ่ตีแหละ เจ็บได้บ่ ใส่ใส่ป้าป้า เอาหน่อย คันอยากลงก็ถูกัน ถู ถูไป ถูกัน ถู เออ โอ้ย ไปลงใช่ปะนี่ ได้ลงแล้วปะนี่ โอ้ย <laughs> ยิ้มหวานเลย เอ้ย แม่ย่าอีก โอเค แม่พี่น้อง เฮาก็สิขอกราบลาไปเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ พาน้องเชอเข้าอาบน้ำก่อน นี่ดินขี้ดินทรายเนี่ยเต็มคอไปเลย มันไม่ได้สวยครับ ให้มานะ ให้มานะ <laughs> มันดินทราย ไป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 นี่ บ๊ายบายกันค่ะ อยากลงนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดี สบายดีเด้อแม่พี่น้อง บ๊ายบายจ้ะ โอ้ยเนาะ